Merris Marketing Plan แผนการตลาดที่จะพาคุณสร้างรายได้แบบง่ายๆ การเริ่มต้นธุรกิจ เลือกแพ็กเกจการลงทุน มีให้เลือก 4 รูปแบบ 1. Non-Stock ลงทุน 0 บาท 2. Dealer ลงทุน 1,320 บาท รับน้ำเมอริส 1 ลัง 3. Super Dealer ลงทุน 13,200 บาท รับน้ำเมอริส 10 ลัง 4. Master Dealer ลงทุน 26,400 บาท รับน้ำเมอริส 20 ลัง ตัวอย่างการรับรายได้ในระดับ Non-Stock Non-Stock ไปแนะนำ dealer ได้รับค่าแนะนำ 200 บาท Non-Stock ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ 2,000 บาท Non-Stock ไปแนะนำ Master Dealer ได้รับค่าแนะนำ 4,000 บาท ตัวแทนระดับ Non-Stock จะไม่มีระบบเก็บ Point ตัวอย่างการรับรายได้ในระดับ dealer 1. ค่าแนะนำตัวแทน dealer ไปแนะนำ dealer ได้รับค่าแนะนำ 220 บาท dealer ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ 2,200 บาท dealer ไปแนะนำ Master Dealer ได้รับค่าแนะนำ 4,400 บาท 2. ตัวอย่างการรับรายได้ส่วนต่างจากระดับตัวแทน dealer 1 ไปแนะนำ Non-Stock ไม่มีค่าแนะนำ Non-Stock แนะนำ dealer 2 ได้รับค่าแนะนำ 200 บาท dealer 1 จะได้รับรายได้ผลต่าง 20 บาท รายได้ค่าบริหารตัวแทนจำหน่าย วิธีการคำนวณรายได้ค่าบริหารตัวแทน เมื่อคุณมีการแนะนำตัวแทนฝั่งซ้าย 1 ลัง ขวา 1 ลัง คุณจะได้รับค่าบริหารตัวแทน 100 บาท จ่ายสูงสุด 3,000 บาทต่อวัน 90,000 บาทต่อเดือน ตัวอย่างการรับรายได้ในระดับ Super Dealer 1. ค่าแนะนำตัวแทน Super Dealer ไปแนะนำ dealer ได้รับค่าแนะนำ 250 บาท Super Dealer ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ 2,500 บาท Super Dealer ไปแนะนำ Master Dealer ได้รับค่าแนะนำ 5,000 บาท 2. ตัวอย่างการรับรายได้ส่วนต่างจากระดับตัวแทน Super Dealer แนะนำ dealer 1 ได้รับค่าแนะนำ 250 บาท dealer 1 แนะนำ Non-Stock ไม่มีค่าแนะนำ Non-Stock แนะนำ dealer 2 ได้รับค่าแนะนำ 200 บาท dealer 1 จะได้รับผลต่าง 20 บาท Super Dealer จะได้รับผลต่าง 30 บาท 3. รายได้ค่าบริหารตัวแทนจำหน่าย วิธีการคำนวณรายได้ค่าบริหารตัวแทน เมื่อคุณมีการแนะนำตัวแทนฝั่งซ้าย 10 ลัง ขวา 20 ลัง คุณจะได้รับค่าบริหารตัวแทน 1,000 บาท หลังจากระบบคำนวณแล้ว คุณจะมี point เหลือด้านขวาอีก 1,000 point เพื่อไว้คำนวณในวันถัดไป จ่ายสูงสุด 30,000 บาทต่อวัน 900,000 บาทต่อเดือน ตัวอย่างการรับรายได้ในระดับ Master Dealer 1. ค่าแนะนำตัวแทน Master Dealer ไปแนะนำ Dealer ได้รับค่าแนะนำ 300 บาท Master Dealer ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ 3,000 บาท Master Dealer ไปแนะนำ Master Dealer ได้รับค่าแนะนำ 6,000 บาท 2. ตัวอย่างการรับรายได้ส่วนต่างจากระดับตัวแทน Master Dealer ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ 300 บาท Super Dealer แนะนำ Dealer 1 ได้รับค่าแนะนำ 250 บาท Dealer 1 แนะนำ Non Stock ไม่มีค่าแนะนำ Non Stock แนะนำ Dealer 2 ได้รับค่าแนะนำ 200 บาท Dealer 1 จะได้รับผลต่าง 20 บาท Super Dealer จะได้รับรายได้ผลต่าง 30 บาท Master Dealer จะได้รับรายได้ผลต่าง 50 บาท 3. รายได้ค่าบริหารตัวแทนจำหน่าย วิธีการคำนวณรายได้ค่าบริหารตัวแทน เมื่อคุณมีการแนะนำตัวแทนฝั่งซ้าย 10 ลัง ขวา 20 ลัง คุณจะได้รับค่าบริหารตัวแทน 1,000 บาท หลังจากระบบคำนวณแล้ว คุณจะมี point เหลือด้านขวาอีก 1,000 point เพื่อใช้ไว้คำนวณในวันถัดไป จ่ายสูงสุด 60,000 บาทต่อวัน 1,800,000 บาทต่อเดือน สร้างรายได้ง่ายๆไปกับ Merris ที่มีระบบอัจฉริยะในการช่วยจัดการรายได้ และการสื่อสารการตลาดอย่างครบครัน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว merris น้ำอารมณ์ดี สนใจธุรกิจติดต่อตัวแทนจำหน่าย merris ทั่วประเทศ